ช่วยตัวเองปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ มี สาม วันหลังที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คือไปกินอาหารทะเลกลับมา อันนี้คือตัวเขาเองตั้งข้อสันนิษฐานเองนะคะ พอช่วยตัวเองแล้วรู้สึกปวดหัวจี๊ดขึ้นมาก่อนถึงจุดสุดยอด ระหว่าง ระหว่างถึงจุดสุดยอดและหลังจากเสร็จไปแล้วนะคะ อาการปวดหัวจี๊ดๆที่ขมับด้านซ้าย แล้วก็ต้นคอค่ะ จะเป็นอยู่แบบนั้นประมาณ ห้าถึงสิบ นาที พอดูข้อมูลใน Google นะคะ เป็นอาการ sexual headache นะคะ มีวิธีรักษาไหมคะ นอกจากยาซื้อยาไมเกรนมาทาน ก็นอกจากนั้นนะคะ ไปซื้อยาไมเกรนมาทาน พอทำก็ยังเป็นอยู่ไอ้ที่ว่าเจ็บจี๊ดๆเนี่ยนะคะ พักผ่อนไม่เป็นเวลามานานแล้ว ไม่รู้จะมีตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติหมอบอกให้หยุดก่อน หยุดช่วยเหลือตัวเองก่อนเนี่ย ต้องหยุดนานขนาดไหนถึงจะหายคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปีไม่มีโรคประจำตัวคุณหมอ
อืม ค่ะ มีเพศสัมพันธ์แล้ว หรือถึงจุดสุดยอดในการช่วยตัวเองแล้วปวดหัว เป็นอาการหนึ่งของความดันสูง
อืม อ๋อนี่เขาบอกเขาข้อมูลเพิ่มว่าปวดหัวจี๊ดขึ้นมาก่อนถึงจุดสุดยอดระหว่างและหลังเสร็จคือปวดหมดเลยอืม
นะคะ ใช่ค่ะเกี่ยวข้องกับความดันสูงนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับไมเกรน แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่ ไม่ใช่เรื่องของเพศสัมพันธ์หรือการช่วยตัวเองอย่างเดียวนะคะ การออกกำลังกายด้วยน้องตัง
อืม
ถ้าคนไหนการออกกำลังกายแล้วรู้สึกปวดจี๊ดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ไปเช็คเลยค่ะ เรื่องของความดันโลหิตสูง
อ๋อ
เรื่องของไขมันสูงนะคะ อาการนี้อย่าคิดว่าเป็นไมเกรนอย่างเดียวนะคะ ไปเช็คเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งเลยค่ะ จะมีปัญหาความดันควรไปเช็คสุขภาพค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ
ผ่อนไม่เป็นเวลาหรือเปล่า อันนี้พอจะมีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันไหมคะ
การพักผ่อนไม่เพียงพอนี่แน่นอนค่ะ ความดันขึ้นได้
อืม
ส่วนอาหารทะเลนั้นไม่ค่อยเกี่ยวมาก นอกจากกินเค็มมาก
อืมอืม
อาอาหารทะเลจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมากไปก็ความดันขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
กินเค็มๆ สรุปว่าถ้ามีการอย่างนี้ไปเลยค่ะ บอกคุณหมอว่าปวดหัวประจำ ปวดหัวบ่อยๆ ถ้าเราอายที่จะบอกว่า อ่า ถึงจุดสุดยอดแล้วปวดหัวก็บอกว่าปวดหัวบ่อยๆ นี่ก็เช็คร่างกายดูค่ะ
รักคืออะไร